ควรจะมาตรวจภายในและเช็คมะเร็งปากมดลูกปีละครั้ง จนเมื่อไหร่ล่ะ อ่า เราต้องมาเข้าใจกันอีกนะครับ วาจี้สูตินรีเวชจะมีอะไรน่าติดตามตามกันมานะครับ ปกติแล้วผู้หญิงไทยหรือคนเอเชียเนี่ยมักจะหมดประจำเดือนที่อายุ สี่สิบห้า ถึง สี่สิบแปด ปี ถ้าคนไหนเริ่มมีอาการร้อนวูบวาบวาบมีอะไรเปลี่ยนแปลงในร่างกายประจำเดือนผิดปกติที่อายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด ปีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ดังนั้นเช่นกันครับ ถ้ายังมีเขาเรียกว่า active sexual life มีกิจกรรมทางเพศ มีการใช้ชีวิตอย่างปกติเนี่ยนะครับ ในอายุตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือน แล้วก็หลังจากอายุ ยี่สิบ ปีเป็นต้นไป จนอายุเฉลี่ย สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด ปีเนี่ย หมอก็แนะนำให้ตรวจภายในปีละครั้งนะครับ ตรวจทุกปีจนเข้าสู่วัยทองนะครับ พอเข้าสู่วัยทองจะเริ่มประจำเดือนห่างขึ้นหรือหายไป หมอก็แนะนำว่าให้ตรวจภายในปีละครั้ง สาม ปีติดๆกัน ถ้าผลออกมาแล้วปกติดี เราก็จะยืดเป็น สอง ปีครั้ง สัก สาม รอบ หลังจากนั้นปกติอีก หมอก็จะแนะนำให้ตรวจภายในทุก สาม ปี จนนู่นเลยครับ จน เอ่อ พระเจ้ามารับไปอยู่ที่อื่นนะครับ
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถามวาจี้สิคะ